สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อผมนายณัฐพงศ์เกาะเกิดนะครับมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมนะครับวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเอ่อการทำธุรกิจ ก็เดี๋ยวเริ่มด้วยคำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่พี่ทำธุรกิจมาเนี่ยมีช่วงที่พี่ลำบากมากไหมครับแล้วพี่ทำยังไงถึงไม่ยอมแพ้
ถามว่าตั้งแต่ทำร้านมาเนาะเราเป็นเด็กปากช่องเราอยู่นี่มาก็เป็นเด็กปากช่องโดยตรงทำร้านธุรกิจกาแฟที่ปากช่องมาก็สิบ แปดถึงสิบปีแล้วครับหลังจากกลับมาอยู่บ้านถามว่าช่วงไหนที่ เอ่ออันนี้ใช่ไหมก็น่าจะเป็น ช่วงที่ทุกคนเจอหนักๆเหมือนกันก็คือโควิดครับแต่ว่าเป็นจังหวะดีที่เราถือโอกาสนั้นอะในช่วงที่มันเงียบช่วงที่มันต้องปิดต้องเปิดอะ ใช้เวลานั้นอะ renovate ร้านใหม่เลยก็คือหน้าตาที่เราเห็นเนี่ยครับเพราะแต่ก่อนมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ครับตอนนี้สวยมาก
เราก็เลย ถือโอกาสนั้นอะช่วงที่เขาไม่ให้นั่งเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็อะไรไม่รู้อะเราก็เลยใช้เวลานั้นอะออกแบบแล้วก็ปรับแบบให้มันเป็น character เราที่สุดระหว่างนั้นเราก็มีการปรับตัวโดยการ เอ่อทำโปรโมชั่นนอกๆก็คือส่งให้ลูกค้าเพิ่มช่องทางการจัดส่งทาง Delivery มากขึ้นแล้วก็ปรับรูปแบบรูปแบบร้านจากที่นั่ง เราก็ดันเคาน์เตอร์มาด้านหน้าก่อนก่อนที่จะ renovate ร้านเนี่ยครับเพื่อให้มันมีความคล่องตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันอันนี้ขึ้นแล้วก็ตาม nature ของเขาใหญ่ตามธรรมชาติของปากช่องเขาใหญ่และเมืองท่องเที่ยว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นช่วง low ช่วง low นั่นแหละครับถามว่าเออยังไงไหมก็เชิงว่าเราก็มองภาพรวมของทั้งปีเข้ามาประกอบด้วยครับผม
อืมครับก็เดี๋ยวคำถามต่อไปก็จะเป็นเวลาที่พี่ต้องไปคุยกับลูกค้าหรือลูกน้องเนี่ยครับให้แบบเชื่อมั่นในตัวเราให้นี่ในร้านเรานะครับพี่มีวิธียังไงให้เขาคอยตามกับเราหรือว่าเชื่อมั่นเรามากขึ้น
ครับ ครับ อ่าแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะลูกค้ากับ พนักงานทีมงานหรือลูกน้องของเราเนี่ยแหละครับอืมหนึ่งอันดับแรกเลยเราเราจะอ่าค่อนข้างจะ หมายถึงว่าคำที่เราพูดติดปากอ่าอย่างอย่างโอเคไม่เป็นไรเข้าใจ common ทั่วไปก็คือลูกน้อง เราพยายามเรียกว่าทีมเราจะพยายามเรียกเขาว่าส่วนหนึ่งของทีมเราจะเรียกเขาทีมตลอดเวลาเราจะไม่ได้ใช้คำว่าลูกน้องสำหรับส่วนตัวพี่เนาะเพราะรู้สึกว่าการที่เราบอกว่าเป็นลูกน้องลูกจ้างนายจ้างเจ้านายอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะมี
แบ่งเกรด
ระดับชั้นอันนี้เยอะเกินไปสิ่งที่เราเรียกเสมอก็คือทีมทีมของเราใช่ครับแล้วก็เอ่อทำไงให้น้องคล้อยตามหรือเชื่อใช่ไหมเราทำไปกับเขาเลยครับเริ่มต้นไปกับเขาอาจจะด้วยเราตกสายตรงเกี่ยวกับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม
แล้วกัน
มาโดยตรงเลยก็เลยทำให้เราสามารถทำทุกอย่างได้ตั้งแต่ศูนย์จนไปถึง top สุดอะไรแบบเนี้ยครับอืมส่วนลูกค้าอ่ ใช้คำว่า เราสนุกกับมัน เรา enjoy กับมัน แล้วก็ทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่เป็นการที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา แต่มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำขึ้นมาจริงๆ เกิดจากความรักความชอบ พี่ก็เลยเชื่อว่าตรงเนี้ยถ้าจะพูดแบบดูแบบดูมีนี่หน่อยก็พลังมันส่งไปให้ลูกค้าได้ เวลาลูกค้าเขาทัชเขาคุยกับเราเขารู้เลยว่าเราส่งเราส่งเราสื่อสารออกไปเป็นเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่าเราแค่เซตมันขึ้นมาเป็นคำพูดเท่ๆเฉยๆครับ
ครับก็ เอ่อในคำถามต่อไปครับพี่มีวิธีการดูแลและกำชับลูกจ้างหรือว่าทีมยังไงครับเอ่อให้ทุกคนเขาบริการลูกค้าได้ดีแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าทัศนคติที่ดีกับลูกค้าครับ
ครับ อันดับแรกเลยเหมือนย้อนกลับไปข้อสองเลยครับ ก็คือเราต้องต้องทำ เป็นตัวอย่างให้กับเขา เพราะว่าอาจจะด้วย หนึ่งคือเราแบ่งเป็นสอง part เรามี part หน้าร้านที่เป็น shop ของเรากับ part ที่เราดูแลเป็น consult ให้ลูกค้า part หน้าร้านเนี่ยด้วยความที่เราเป็นไซส์เล็ก สิ่งที่เราทำเราสามารถทำเป็นตัวอย่างให้ลูกน้องได้ แล้วก็ ถามว่าทำยังไงให้เขาเชื่อ ใช้คำว่าก็ต้องให้โอกาสให้เวลาเขาฝึกฝนในช่วงที่อะไรอย่างเนี้ยที่พี่โก้เขาเป็นพนักงานใหม่ๆ เขาก็ยังไม่มีความคล่องแคล่วอะไร สิ่งที่เราทำเราก็เลยจะค่อยๆสอนเขาทีละอย่าง step by step อะไรที่เขาเริ่มทำได้เราจะปล่อยให้เขาทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆเราจะตามประกบแล้ววันหนึ่งเมื่อเขาอยู่ตัวได้เขาก็จะเกิดมีความมั่นใจสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ที่เขา สื่อสารได้ดีจนในใน Google ในรีวิวลูกค้าไปรีวิวว่าเจ้าของร้านนี้บริการดีมากแต่ซึ่งช่วงนั้นพี่ไม่ได้อยู่ร้านพี่ไปหาลูกค้าพอไปดูรูปในรีวิวก็ดันเป็นรูปของพี่เขาอ่าเนี่ยครับก็เลยใช้ว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็ค่อยๆให้เขาสนุกกับมันเหมือนเดิมอะสนุกกับมันแต่ต้องบอกว่าอันนี้มันคือองค์กรขนาดเล็กหรือร้านขนาดเล็กที่มันมีความเป็นตัวตนชัดเจนแล้วเราก็ไม่ได้เลือกที่จะเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆเราเลือกที่จะใช้พนักงานคน เราเลือกที่ใช้พนักงานเราเลือกที่ใช้ทีมงานอีกคนหนึ่งให้มันเป็นระยะยาวๆไปเลยเมื่อเขาอยู่ระยะยาวกับเราได้เราดูแลเขาได้ดีเขาก็จะเปรียบเป็นเสมือนส่วนหนึ่งขององค์กรส่วนหนึ่งของร้านหรือง่ายๆก็คือเป็นทีมของเราไปโดยอัตโนมัติเลย
ก็เดี๋ยวคำถามต่อไปคำถามที่สี่นะครับเอ่อเวลาลูกค้าไม่พอใจหรือว่ามีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับทางไอ้นี่เอ่อพี่จัดการยังไงครับหรือว่าพูดยังไงให้ลูกค้าเขาไอ้นี่
อืมฮึจริงๆอันนี้มันมีหลายประเด็นเลยในกรณีที่ลูกค้าวีนเหวี่ยงหรือไม่พอใจอันดับแรกเลยครับเราเราต้องไม่พยายามโต้เถียงกับลูกค้า อ่าฮะอย่างอย่างร้านร้านลูกค้าที่พี่นนท์ไปดูแล้วกันเนาะอ่าลูกค้าทานอาหารแล้วเหมือนน้องเรา พนักงานเสิร์ฟเราไปเสิร์ฟผิด อืมส่วนใหญ่เราจะไปแก้ปัญหาคือเด็กก็จะไปถามอันนู้นคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราบอกไม่เป็นไรถ้าเราเสิร์ฟผิดสิ่งที่เราสำคัญอย่างแรกคือเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าก่อน แล้วเราค่อยมาหาปัญหาของเราที่หลังว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเมื่อเราได้ปัญหาหรือหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราจะไว้ปรับปรุงครั้งต่อไป ก็เลยถามว่า เรารับมือกับลูกค้ายังไงใช่ไหมเวลาเขาเขาวีนเขาเหวี่ยงหรือเขา complain มาก็ใช้คำว่าโดยหลักๆแล้วสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะปิดจบอะไรก็แล้วแต่เราต้องสื่อสารหรือทบทวนให้ชัดเจน อืมแล้วก็รูปแบบของของร้านที่มันเป็นไซส์เล็กๆแบบเนี้ยมันเป็นความโชคดีความโชคดีที่ลูกค้ามันจะรู้สึกว่าความมีความเป็นกันเองไม่ได้แบบเป็นทางการเข้ามาแล้วพนักงานรับเป็น pattern A B C D E รับอะไรดีครับเพิ่มเติมไหมคะอะไรต่อดีคะพอรูปแบบร้านที่เราวางเอาไว้ concept ร้านที่เราวางเอาไว้อะมันทำให้ลูกค้าเข้ามามีความเป็นกันเองมันก็ละลายพฤติกรรมหลายๆอย่างไปได้ รวมถึงไปไปใน part ของการ service หรือการ train ทีมขึ้นมา เรา จุดสังเกตอย่างหนึ่งอ่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นทำไมเราต้องให้ระดับผู้จัดการหรือหัวหน้าหรือเจ้าของร้านเข้าไปคุย อ่าสิ่งที่เขาจะกล้าโต้ตอบกับลูกค้ามันจะมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นตัวตนจริงๆมากกว่าไม่ใช่เป็น pattern ที่ถูกสอนมาลูกค้ารู้สึกว่าเออมันเกิดความ real มันเกิดความจริงใจที่จะแก้ปัญหาในลักษณะประมาณนี้ครับ
อืมครับก็เดี๋ยวคำถามที่ห้าครับ เอ่อ พวกการมอบหมายอำนาจในการจัดการอย่างเช่นปัญหาเช่นที่ปล่อยลูกค้าเอ้ยลูกจ้างเนี่ยหรือทีมมีอิสระในการตัดสินใจหน้างานได้ไหมหรือว่าให้เขาตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแก้ปัญหาอะไร
อืม ก็สิ่งเหล่านี้ในในต่างๆในหลักการบริหารมันมีกระบวนการของมันอยู่ถ้าเป็นอาหารก็เรียกกระบวนการทำ เอส โอ พี หรือมาตรฐานในการทำงานใช่ครับ แต่เอ่อมันก็ปรับใช้ แตกต่างกันไปในแต่ละรูปแบบก็เลยถามว่าในความเป็น standard ตรงเนี้ยเราทำยังไงก็ใช่ว่าเราก็ต้องมีการฝึกฝนมีการพูดมีการบอกและสุดท้ายมันคือหลักการบริหารทั่วไปเลยก็คือมี เอส โอ พี มี standard มี workflow ในการทำงาน เข้าไปประกอบ ครับ
ครับ เอ่อคำถามที่หกครับคือ เอ่อด้วยเหตุผลหรือว่าจุดประสงค์ที่พี่ตั้งใจเปิดร้านนี้ขึ้นมา
อืม
เป็นเพราะความชอบหรือว่าโดยอะไร
อืม ถ้าสำหรับร้านเนี้ยนะที่น้องมานั่งสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยมันเป็นความความชอบของเราความชอบความสนุกของเราเอ่อเราเติบโตมากับสายอาหารและเครื่องดื่มอ่าพี่โตะเชฟดุสิตธานีมา
โอ้
ครับเราก็สนุกกับมันแล้ววันหนึ่งเรามาคลุกคลีกับกาแฟ ซึ่งณตอนนั้นที่เราเปิดร้านใหม่อ่ะมันเป็นร้านร้านกาแฟเฉพาะทางไม่กี่ร้านในปากช่อง character เราเลยชัดเจน อืมเดี๋ยวขอถามอีกรอบว่าอะไรนะครับ
เอ่อพวกว่าอย่างเช่น ตัวเหตุผลหรือว่าจุดประสงค์ที่พี่ตั้งใจเปิดร้านเนี่ยเพราะว่าเป็นความความชอบหรือว่าเพราะอะไร
อืม ก็ก็คือความชอบแหละครับเป็นความชอบออกมาแต่ถ้าในอีก part หนึ่งของลูกค้ามันก็จะมีความความเป็น standard ที่เราจะต้องวางให้เขาไว้
อืม
ครับ
เอ่อคำถามที่เจ็ดนะฮะก็ พวกตอนที่ดีไซน์หรือว่าออกแบบ
ครับ
สถานที่หรือว่าวางแผนเนี่ยมีปัญหาบางจุดบ้างไหมเช่นพวกเอ่อทำเลหรือว่าปัญหาอื่นๆ
อืมวาง มีปัญหาอุปสรรคไหมถามว่ามันมีอยู่แล้วครับในช่วงระหว่างการก่อสร้างแล้วกันการออกแบบในหลายๆอย่างมันก็มีการการที่เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามหน้างานแต่สุดท้ายอย่างที่บอกเลยว่าร้านเนี่ยเราทำในช่วงโควิด ข้อแตกต่างมันของเขาเลยคือเรามีเวลาเราไม่ต้องรีบ อย่างไม้ไม้หมอนที่เราเห็นใน detail ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันจะเป็นไม้สนแบบอบอุ่นอบอุ่นเป็นเหมือนบ้านบ้านไม้สนของชาวต่างชาติแบบเนี้ยอืม แต่พอมันมีโควิดเราก็ใช้เวลาค่อยๆปรับแบบจนเรารู้สึกว่าเอาไม้หมอนซึ่งมันเชื่อมโยงกับ story ของปากช่องเนาะคือการระเบิดช่องเขาบนทางรถไฟมาทำเป็นบาร์อะไรแบบเนี้ยครับอืมก็เลยบอกว่าถามว่าอุปสรรคมีไหมมีแน่นอนอยู่แล้วความล่าช้าบางสิ่งบางอย่างที่ควบที่ควบคุมไม่ได้อ่าฮะแต่แต่สำหรับตัวพี่เองพอเราได้ทำร้านบ่อยๆเราก็จะเริ่มใช้คำว่ามันมีคำว่ารู้งี้รู้งี้รู้งี้แล้วเราก็จะปิดประตูไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เคาน์เตอร์ร้าน A ที่เราไม่เคยเจอปัญหาเลยเราเจอปัญหาร้าน A มา พอเราไปทำร้าน B เราก็ค่อยอุดอุดปัญหาไปเรื่อยๆถามว่าทุกๆหน้างานมันมีปัญหาและอุปสรรคอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะด้วยพอเราสะสมงานมาเรื่อยๆเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆหรือบางอย่างที่เราไม่เคยเจอเลยแต่พอเราทำมาหลายๆร้านมันก็ทำให้เราสามารถมองมองแนวทางมองวิธีการหรือคิดแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น หรือมีมีตัวเลือกมีมีคลังเอาไว้เยอะว่าจะแก้ไขปัญหาในสนามนี้ได้ยังไงบ้าง ครับ
แล้วก็เดี๋ยว <coughs> ตัวคำถามสุดท้ายนะครับเออเดี๋ยวนี้มีพวกเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันมามากมาย
อืม
เอ่อพี่มีตัวช่วยหรือเครื่องมืออะไรที่ทำเอ่อเข้ามาช่วยทำงานให้เร็วขึ้นหรือว่าสะดวกขึ้นบ้างไหมครับ
ครับถ้าถามว่าตัวช่วยเลยสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้แหละครับเจ้า โพส พี โอ เอส เครื่องคิดเงินอ่ามันสามารถนับสต็อกมันสามารถรายงานยอดขายหรือมันสามารถดูประวัติย้อนหลังได้ แล้วในระบบอื่นๆของร้านถ้าที่นี่ไม่ไม่ได้มีใช้เทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายนั่นแหละครับที่จะเข้ามา ช่วยในการนำเสนอร้านช่วยในการทำให้คนรู้จักเนาะเพราะอย่างที่เราเห็นร้านเนี่ยมันอยู่ในซอย แต่พอเราใช้เทคโนโลยีก็คือสื่อโซเชียลนั่นแหละเข้าไป มันก็ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้นนำเสนอหรือสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วพอสื่อโซเชียลมันมีหลายๆแอปพลิเคชันเพิ่มเติมขึ้นมาสิ่งนั้นคือเทคโนโลยีที่ทำให้เราสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นในในลักษณะของการสื่อสารกับลูกค้าแต่ถ้าระบบการปฏิบัติงานของร้านก็น่าจะเป็นเจ้าเครื่องตัวนี้แหละครับที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกไม่ต้องมานั่งเก็บเงินหรือคิดเงิน ทีละอย่าง
อ่า
ครับ
ครับก็เดี๋ยวขอให้พี่ช่วยฝากร้านหน่อยนะครับ
อ๋อโอเคกล้องนี้นะครับใช่ครับก็ร้าน ISARA Coffee Brew ครับก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนรุ่งอรุณก่อนถึงกสิกรไทยหนึ่งซอยครับถ้าใครชอบดื่มกาแฟก็แวะมาทักทายกันได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
I never felt like so miserable. I never knew I'm thinking this will last forever. Baby, stay with me. You gotta say now your love flows all over me. I never felt like so different now. It doesn't seem like we've been far apart, so jealous. My life will turn out. It doesn't seem like it could last for all my life. When stars smile the moon, when the hell looks in your eyes, just dial your number.
ไม่ไม่มันอ่านว่าอิสระ
โอ้ คนในนี่หวะ
อิสระ
โอ้โหเป็นคาเฟ่ลับจริงๆด้วย ว้าว ไม่มีป้ายติดว่าคาเฟ่แม้แต่นิดเดียว
คำว่าอิสระยังกลมกลืนเลยคิดดู
มากินต้องมันลองมาแจ๊ คงลงไว้ให้คน เนี่ยไข่ไข่มือขาวแดงไอ้ไอ้เขียว ไอ้เขียวแดงไง
อย่าอย่าอย่าสัตว์เลยไอ้เหี้ย
เอาจริงนะ
บูม
สายไฟมันเป็นสายไฟกู
บูม ถ้าเราทำโซเบียลจริงๆอ่ะไอซอยนี้เราอาจจะได้ใช้กันอะไรไหม
ไม่ใช่
มึงรู้ไหมกูอยากซื้อนะหมดซอยเนี่ย
ใหญ่มึงดูดิไอวีเส้นย่อยอะเส้นสายแรมเส้นย่อยอะแม่งยังไม่ถึงหกวัตต์เลยของกูแม่งสองร้อยสี่สิบยังเยอะว่ะ
กูไม่ได้ใช้ไฟเยอะของมึงไหม